กินตายอดตายอยากปานผีหลอก พ่อเขาสาก บ่มีอย่างนี้ บ่มีดอกคนไทยสิกินแนวนี้ มุ่มม่ามตะกะตะกาม กินปานผีปอบ ผีเป่าผีกระสือผีกองกอย กินเป็นตาย่านคักโอ้ยมาถูกผีเลยตอนนี้ <laughs> ชาอุยซีอุยมาวะ <laughs> มาถูกผีเลยซีอุยมาวะนี่ มาถูกผีเลยบอกว่ามันมีคนไทยกินแบบนี้ที่แสดงว่าเจ้าไม่เคยเบิ่งคลิป โลกสวยไปอยู่ทุ่งวาเลนเดอร์นะคะพวกไอ้พวกใจแคบไม่เคยดูคลิป ไม่เคยเปิดหูเปิดตา อันนี้คอมเมนต์แบบนี้เขาเอ่นว่าคนอิจฉานะจ๊ะ <laughs> แล้วใช่ไหมแต่อะไรเบิ่งวิวไปโอ้วิวงามค่ะ เลิศบ่ วิวงามอีหลี มาทุกผีเลยผีกองกอยผี <laughs> กะหัง <laughs> เอายาวไปยาวไป เหมือนคนตายอดตายอยาก เอาไปอีกแล้ว เอาเราเขามาเบิ่งเพื่ออย่างว่าเขากินเหมือนคนตายอดตายอยาก เขามาเบิ่งเห็นหยัง <laughs> บ่ได้อัญเชิญขันหาเขามาเบิ่งเด้อจ้าเด้อ เขามีจะกินเขาก็กินสิแล้วมันหนักส่วนหัวตรงไหนของคุณ <laughs> มันหนักส่วนไหนของคุณ ส่วนคนที่ตายอดตายอยากก็คือคุณนั่นแหละ คุณคอมเมนต์คุณไม่มีจะแดก คุณไม่มีจะแดกแล้วคุณหิวโหยไง คุณเห็นเขากินดีอยู่ดี คุณก็อิจฉาไง ปล่อยให้คุณตายไป อืม เห็นเขาอยู่ดีกินดี คุณก็อิจฉา ปล่อยให้คุณอดอยากปากแห้งไปเลยนะคะ ยิ่งช่วงนี้โควิดนะคะ หากินยากนะคะ เออ